ผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยนะคะ วันนี้วันที่ 14 แล้วเหรอ แบบพี่หน่งลืมดูวันดูคืนแล้วอ่ะ เดี๋ยวนี้ มาอยู่ที่นี่มันเงียบสงบจน เหมือนเราได้อยู่กับตัวเองเนาะ ก็ สวดมนต์นั่งสมาธิไป <laughs> อยู่คนเดียวก็แปลกดี ใช้ชีวิตแบบ ตอนกลางคนเนาะ น้องหมาน้องแมวก็ ต้องไปเล่นของเพื่อนบ้าน บ้านตัวเองห้ามเลี้ยง ทานข้าวกันค่ะวันนี้โยเกิร์ตกับบลูเบอร์รี่ แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ย พี่หน่งเคยไปเดินเล่นในป่า มันเป็นเหมือนป่าธรรมชาติ Natural Park อะ มันก็จะมี ราสเบอร์รี่อย่างเงี้ย ขึ้นเต็มไปหมดเลย คล้ายๆกับบ้านเรา คล้ายๆกับพวกกระทกลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันขึ้นอย่างนั้นเลยนะ มันไม่ได้แบบ ต้นใหญ่โตเหมือนต้นแอปเปิลหรืออะไร แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยบลูเบอรี่เขาก็ต้นไม่ได้ใหญ่มากนะ ราสเบอรี่ก็เป็นเถา เลื้อยจริงๆแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับวัชพืชนี่แหละ แต่มันเป็นผลไม้ขึ้นตามป่าตามเขาตามทางเดินอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเวลาไปเดินเล่นแถว National Park ไปไปมามามันกลายเป็นพืชเศรษฐกิจไปได้ พี่หนงยังเคยไปเก็บทานเวลาไปเดินเล่นบ้านเพื่อน บ้านเพื่อนเขาอยู่ใกล้ๆ park National Park สมัยตอนบินนะ ก็เพื่อนก็พาไปเดินเล่นVirginia Water เดี๋ยวถ้ามีเวลาพี่หนูจะขับรถพาไปเที่ยว มันเป็นแบบเหมือน National Park มีต้นไม้ มี lake มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สบายๆ นั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ วันนี้ก็เป็นวันชิลๆอีกวันหนึ่ง ก็เดี๋ยววันนี้ว่าจะพาไปดูเทพีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ น่าจะเป็นของ สัญลักษณ์ของประเทศฝรั่งเศสที่เข้ามา ในดินแดนในโซนที่พี่หน่งอยู่ก็คือเอเชียเนี่ยนะคะ เดี๋ยว ตอน บ่ายๆเนาะเดี๋ยวอาจจะบ่ายๆที่นี่นะคะ น่าจะเป็นเย็นๆน่ะ ก็เดี๋ยวพี่หน่งทำนู่นทำนี่ทำอะไรเสร็จแล้วก็ ทำกับข้าวทานนี่แหละ แค่นี้ไม่อิ่มท้องหรอกเนาะคนไทยอะโยเกิร์ตกับผลไม้ วันนี้ว่าจะทานผัดผักธรรมดานี่แหละ ราดข้าวธรรมดา ถ้าอยู่ที่นี่นานๆ น่าจะกลม กลัวจะกลม เดี๋ยวน้ำหนักขึ้นไม่ใช่อะไร ก็วันนี้อาจจะไปเดินเล่นใน park นะคะ แล้วก็จะพาไปดู อนุสาวรีย์ของเทพีเนี่ย องค์เนี้ยนะ ว่าเขามีประวัติอะไรยาวนานแค่ไหนก็รอติดตามนะคะช่วงบ่ายๆ หวังว่าฝนคงจะไม่ตก ช่วงนี้อากาศไม่ร้อนไม่ร้อน แดดแบบบรรยากาศดีมากแบบว่า summer ก็ฝนตกหนัก ก็เลยเหมือนกับ น่าจะเริ่มแบบว่าปลาย summer ต้นฝนแล้วล่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงเราคุยกันอีกทีนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปทานข้าวก่อน แล้วก็เดี๋ยวขอ เขียนงานมีงานต้องทำหลายอย่าง นิยายของพี่หนงก็ไปได้เยอะแล้วนะคะ รอติดตามอ่านกันนะ ก็ สนุกดีมีทุกรสนะคะ ทั้งการเมืองความรัก passion passionate มีทุกอย่างครบรสนะคะ นิยายพี่หนงต้องเหมือนพี่หนงเนาะ <laughs> รสเดียวไม่ได้ไม่อร่อยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย